ตี 3วันนั้นผมจะตัดยางในสวนยางในสวนของตัวเองที่ห้วยประสาน พอตื่นนอนก็ไปตัดยางก็ไปตัดยางในสวนยางในสวนของตัวเองที่ห้วยประสาน พอตื่นนอนก็ไปตัดยางก็ไปตัดยางในสวนยางในสวนของตัวเองที่ห้วยประสาน พอตื่นนอนก็ไปตัดยางก็ไปตัดยางวันนั้นคืนนั้นผมมีการเปลี่ยนลิ้นใหม่เปลี่ยนลิ้นยางใหม่ทั้งเปลี่ยนลิ้นทั้งทำร่องยางใหม่ยาง300กว่ากรีดไม่เสร็จคืนนั้นกรีดยางไม่เสร็จ พอมาใส่บาตรเสร็จปุ๊บหลังจากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์
แต่ผมเข้าไปดูโทรทัศน์
แต่ผมเข้าไปดูโทรทัศน์ ตอนที่ดูน่ะ ปรากฏว่า มันมีหัวหน้ากล่องน่ะโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณ7 โมงกว่า กรีดยางไม่เสร็จก็เลยรีบกลับมาบ้านพอมาใส่บาตรเสร็จปุ๊บหลังจากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์
จากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์
จากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์ ตอนที่ดูน่ะ ปรากฏว่า มันมีหัวหน้ากล่องน่ะโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณ7 โมงกว่าน่าจะเป็นลูกชายหรือแฟนผมนี่แหละเป็นคนรับซึ่งผมได้เข้าไปกระตุ้นยางหน้าบ้านก็เลยหยุดการกระตุ้นยาง
ซึ่งผมได้เข้าไปกระตุ้นยางหน้าบ้าน ก็เลยหยุดการกระตุ้นยาง
ซึ่งผมได้เข้าไปกระตุ้นยางหน้าบ้านก็เลยหยุดการกระตุ้นยาง อยู่แล้วยืนคุยกันอยู่ผมไปกระตุ้นยางพ่อแบมก็เลยเข้ามาคุยกับผมว่าแกดีใจนะที่ผมเข้ามากรีดยางสวนเนี้ยปีนี้
ปีนี้เห็นลุงพลมากรีดยางที่สวนตรงนี้ด้วย
ครับ
พ่อแบมจะได้มีเพื่อนมากรีดยางด้วยกันบางทีกรีดคนเดียวมันก็เหงาอะค่ะจังหวะคุยกันไปก็เดินกรีดยางกันไปเรื่อยๆแล้วน้องโอมลูกชายของลุงพลเนี่ยก็วิ่งเอาโทรศัพท์ให้เพราะว่านายกล่องโทรมาหาบอกว่าเครื่องหยอดข้าวที่ยืมลุงพลเนี่ยมันมีปัญหาช่วยไปดูให้หน่อยส่วนจังหวะนั้นพ่อแบมก็กำลังเอายาหญ้ามาฉีดอยู่
นะเขาบอกว่า เขาดูมือถืออยู่ก็ประมาณ 7:40
ผมก็ไปอาบน้ำ ก็ไปอาบ น้ำมาถึงบ้าน9:30เนี่ย ผมก็ไปอาบน้ำ เนี่ย ผมก็ไปอาบน้ำเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จะขึ้นไปรับพระครูวรัตน์ที่วัดถ้ำผาเอก วันที่ 11 ลุงได้ไปจับ GPS สวน มันสำปะหลังกับแม่น้องชมพู่
11ลุงได้ไปจับ GPS สวน มันสำปะหลังกับแม่น้องชมพู่
สวน มันสำปะหลังกับแม่น้องชมพู่ วันนั้นลุงยืนยันว่าวันที่ออกจากสวนยางพาราวันนั้นเป็นเวลา
วันที่ออกจากสวนยางพาราวันนั้นเป็นเวลา
ว่าวันที่ออกจากสวนยางพาราวันนั้นเป็นเวลา 9:22 นาที
ตัวตีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองตะละน้อง
คุยว่าอะไรครับ คุยกับผมปีนี้ <coughs> แกดีใจปีนี้นะว่าผมมากรีดยางสวนมอฮงเนี่ยสวนยางแกเนี่ยแกมีเพื่อนแกจะได้มีเพื่อนแกว่าเพราะปีที่แล้วมันจะเป็นพี่เขยของมอฮงมากรีดสวนเนี้ยแกบอกว่า เจอผมน่ะ9 โมงกว่า คุยกับผมนะ โอ้มันไม่ใช่หรอกมาพ่อแบม ถ้าว่า9 โมงกว่าผมอยู่โน่นผมไปจับจีบอยู่กับแม่ชมพู่โน่น ถ้าพ่อแบมไป เจอผม9 โมงนั่น จำเวลาผิดแล้วแหละผมก็ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแกนะวันนั้นคุยกับแกบอกว่าแกก็อยากให้ผมเป็นพยานนี่ว่าแกอยู่นี่ไง แกไม่ได้ไปไหนแกอยู่สวนเนี่ยผมมีกันตอน7 โมงกว่าเพราะถามว่าเจอแก7 โมงกว่าเพราะอะไรเพราะว่าโอมน่ะถือโทรศัพท์เข้ามาไง แต่ผมออกไป ดูเครื่องหยอดข้าวมาหน้ากล่องน่ะ
เราหยุดคุยกับลุงพ่อแบมเขาประมาณกี่นาที
ไม่นานคุยกันไม่นานคุยกันไม่นานไม่ได้คุยกันนาน
อันนี้
เวลาแต่มันจำไม่ได้แล้วแหละว่าคุยกันอะไรบ้าง เอาไปกะเวลาก็พอดีแหละ
นั่นก็คือน้องโอมเนี่ยเอาโทรศัพท์มาให้ตอน
พอมาใส่บาตรเสร็จปุ๊บหลังจากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์
ลุงพลบอกว่าตอนเช้าตัวเขากับภรรยาใส่บาตรพระที่หน้าบ้าน มีชาวบ้านมาตามให้ไปดูเครื่องหยอดข้าว เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านตอนเวลาประมาณ8 โมงกว่า
ครับ
ให้ภรรยาก็คือสมพรป้าของน้องชมพู่อะค่ะ
ครับ
โทรไปนัด
ย้อนกลับไปพฤษภาคมปีที่แล้วครับ
วันนี้ทีมข่าวเราถึงขนาดจำลองเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับผม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับช่วงเช้าของวันที่ 11 พฤษภาคมปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือตำรวจบอกว่าคนร้ายได้เดินผ่านสวนยางตรงข้ามบ้านลุงพลไปทางบ้านของน้องชมพู่แล้วก็พยายามล่อลวงน้องชมพู่ให้ตามขึ้นไปฮะมีการตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ยมีการใช้มืออุดปากน้องจนทำให้น้องหมดสติก่อนที่จะนำตัวน้องขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ตรงจุดที่พบแหวนครับที่ห่างจากสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของ3หน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง 3-4 ตัวที่ว่านี้เลยฮะ หลังจากนั้นครับตำรวจได้วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายนะครับบอกว่าหลังจากที่เอาน้องชมพู่ไปปล่อยไว้ตรงที่จุดพบแหวนแล้วเนี่ยก็มีการเดินทางออกนอกพื้นที่ไปพยายามที่จะสร้างหลักฐานแสดงตัวเป็นการอำพรางฮะมีทั้งการยืนยันตัวเองที่ด่านตรวจโควิดการโทรไปหาแม่น้องชมพู่หลายครั้ง
ก่อนที่จะไปส่งพระก็เลย โทรศัพท์ไปบอกแม่ให้รีบกลับมาหาเพราะว่าแม่เขาอยู่ที่สวนยางพาราคือยัง หยอดน้ำกรดสวนยางพารายังไม่เสร็จก็เลยรีบกลับเข้ามาเพราะผมต้องตอนไปถึงอำเภอเขาวงครับ
ก็คือเริ่มหากันแล้ว
ครับก็
เริ่มใจเสียแล้ววันนี้คือหาไม่เจอ
คือเราผ่านไปประมาณไปถึงอำเภอเขาวงเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าก็ได้โทรกลับมาสอบถามแม่เขาบอกว่าหาเจอหรือยังแม่เขาบอกว่าหาไม่เจอ เครื่องนี้ครับแล้วจะใช้ก็ใช้เครื่องเดียวนี้
แล้วตอนที่โทรศัพท์ที่ตอนนั้นบอกว่าป้าเมียลุงกับป้าแตนคุยกับทางแม่น้องชมพู่อยู่นั้นเครื่องไหน
มันจะมีระหว่างขึ้นไปแบบที่จะไปส่งครูบารัตน์ในระหว่างทางจะใช้เครื่องของป้าถอน แต่ตอนที่โทรไปบอกแม่น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่ไม่เห็นน่ะน่าจะเป็นเครื่องของป้าแตนเองผมเองนี่แหละโทรไป
ก็คือมีอยู่อันเดียว
มีอยู่เครื่องเดียว ตอนนั้นก็ตกใจครับ คือจะกลับก็กลับไปได้แล้วตอน
ถามหาความคืบหน้าในการค้นหาตัวน้องฮะคือประมาณเหมือนว่าทำเนียนทำเนียนว่าตัวเองเนี่ยรู้ทั้งรู้แต่พยายาม คิดว่าให้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำนะฮะนอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับ
ประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับ
ประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับ
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผาซื้อปลาเผาหนึ่งตัว
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผา
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผาซื้อปลาเผาหนึ่งตัว
นอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับก่อนที่จะเดินทางกลับเข้าไปในพื้นที่แล้วพบว่ายังไม่มีใครเจอตัวน้องชมพู่
ผมก็ล็อกรถเสร็จผมก็ได้เดินขึ้นไปเลย ผมไม่ได้แวะผมไม่ได้เข้าไปนั่งคุยหรืออะไรนะผมก็เดินขึ้นซอยไปเลย ขอบคุณครับผมก็เลยเดินขึ้นซอยไปเลย
ขึ้นซอยไปบ้านชมพู่
ครับเดินขึ้นซอยไปทางหน้าบ้านชมพู่เนี่ย
เจอใครไหม
ไม่ได้สังเกตเลยครับว่าเจอใครบ้างเพราะคนมันเยอะ
หาข่าวจากไหนล่ะ
ไหน
แล้วพี่จะไปหาข่าวจากไหนล่ะ
ก็ตอนนั้นชาวบ้านเขาหาแล้วครับเขาหาแถวนั้นน่ะ เห็นชาวบ้านกันหาผมก็ออกไปหาแถวสวนยางข้างๆนั่นแหละ
เราก็เดินหาละ
ก็เดินไปตามชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาหากันแล้วไง
ป้าแตนอยู่ไหน ป้าแตน
แฟนผมไม่รู้ครับว่าเขาไปตอนไหน
ก็แยกกันเลยเนี่ยเหรอ
ครับ
เขาลงจากรถไม่รู้เขาไปยังไงผมไม่เห็นไม่สังเกตครับ
เขาลงจากรถไม่รู้เขาไปยังไงผมไม่เห็นไม่สังเกตขนาดนั้นครับ
แรกเป็นจุดนัดพบ นะแล้วก็นำลุงพลไปจุดที่1เป็นจุดที่ทางขึ้นเป็นจุดทางขึ้นเขาภูเหล็กจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านลุงพล800 เมตรนะข้างๆเนี่ยจะเป็นไร่มันนะครับ แล้วตำรวจก็ให้ลุงพลเนี่ยจำลองเส้นทางการค้นหาน้องชมพู่นะ จากจุดที่เป็นทางขึ้นเขาภูเหล็กไฟเพื่อไปถึงที่ก็ให้ชี้จุดอธิบายเส้นทางการค้นหานะบันทึกภาพนิ่ง นั้นก็เดินไปยังจุดที่2นะเป็นจุดทางขึ้นเขาผ่านไร่มัน
นุ้ยนะ
มันเป็นมันไม่เห็นสัตว์เท่านี้เนาะ
มันจะเห็นแค่ส้นมันนะ
เห็นแค่ส้นประมาณนี้
จ้า
เป็นรอย
ลอย
นี่คือป้ากำลังบอกเนี่ย
ระยะทางห่างจากจุดที่1ประมาณ100 เมตรครับในวันนั้นเนี่ยถ้าท่านดูภาพเนี่ยจะเห็นว่าไร่มันสำปะหลัง จุดที่จะขึ้นไปยังภูเหล็กไฟต้องเดินผ่านตรงนี้เนี่ยนะ โอ้โหต้นมันยังต้นนิดเดียวนี่ถ้าท่านไปเนี่ยสูงแทบท่วมหัวแล้วนะ อีกจุดหนึ่งนะครับ จากจุดนี้นะฮะจากจุดที่2ทางขึ้นเขาผ่านไร่มันเนี่ยถึงจุดที่3เป็นทางขึ้นเขาเป็นเชิงเขาระยะทางตรงนี้ประมาณ250 เมตร แล้วจุดที่3ทางขึ้นเชิงเขาไปยังจุดที่4จะเป็นบนภูเขาและ ระยะทางตรงนี้ประมาณ300 เมตร
ค่ะ
3 มิถุนายนวันนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่า
เจ๊คนนั้นคุยถาม แต่เขาก็ ตอบไหมไม่รู้ว่าเขาตอบไหม แต่เขา หันขึ้นมามองนะแต่เขาไม่ พูดอะไร
สีหน้าเขาเป็นยังไงครับ
เขาก็ แข่งเครียด หน้านิ้วคิ้วขมวด
ว่าให้ลุงพลลองเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ แล้วก็ไปต่อนะฮะจุดที่4เนี่ยคือบนภูพอเดินขึ้นมาตามหาน้องชมพู่เนี่ยลุงพลบอกว่าหาไม่เจอ นะก็เดินกลับมายังจุดที่เป็นจุดไร่มันสำปะหลังก็ระยะทางอีก300 เมตร
ถามคำตอบคำคือแกไม่พูด คือบอกว่าเรียกแกลงมาถามแกก็ลงมาแต่แกไม่พูด ลงมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็แกขึ้นไปเพราะตอนนั้นมองไปทางไหนก็ หน้าภาพผมเนาะมันมีแต่ตรงนี้ที่มันมืดอะ คือพวกเนี่ยต้องหาเครื่อง แล้วลงไปไปเรียกมัน
จะลงมาที่จุดเดิมนะแต่ถือว่าเป็นจุดที่5ของการจำลองเหตุการณ์ให้ตำรวจวันนั้น แล้วลุงพลนะครับก็นำตำรวจไปยังจุดที่ไร่มันสำปะหลังนะบอกว่าเดินต่อไปยังจุดที่6เป็นจุดสวนยางพารา ระยะทางจะไกลกันสักแค่ประมาณ150 เมตร จุดนี้เนี่ยสวนยางพาราตรงนี้เนี่ย ลุงพลบอกว่า ก็จะเป็นจุดที่จะไปต่อยังบ้านลุงพลเนี่ยระยะอีกประมาณ250 เมตรนะครับ จุดที่เดินออกไปแล้วก็จะไปถึงบ้านลุงพลต้องอ่อนไปอีกนะฮะ ระยะทางรวมแล้วเนี่ยนะครับทั้ง7จุดเนี่ยนะลุงพลบอกว่าวันนั้นนะ ตามหาน้องชมพู่ตามหาหลานเนี่ย11 พฤษภาคมเนี่ย ระยะทางรวมๆทั้งหมดก็คือ 1.6 กิโลเมตร
แม่เขาก็ไปสงสัยช่วงบ่าย2 โมงถึง4 โมงเย็นเอามานั่งคุยกันเลยเปิดใจกันเลยว่าสงสัยตรงไหนคุยกันให้จบเลย